จะให้ดูแบบดั้งเดิมที่คุณยายสอนนะคะ ก็จะม้วนเป็นกรวยแบบนี้ นี่นะ ก็คือปลายตรงนี้ให้มันมิดเพื่อที่เนื้อขนมจะไม่ได้หลุดนะคะ มันจะยากตอนที่เราทำตัวนี้แหละ เสร็จแล้วก็นำไม้มากลัดแบบนี้นะคะ นี่ จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำขนมนะคะ ตักใส่ นี่เห็นไหมมันจะไม่แทบจะไม่มีรูรั่วเลยนะ เนี่ยชิ้นหนึ่งก็จะใส่เนื้อขนมประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะพับปลาย นี่ประมาณนี้นะคะ ใช้เข็มกลัด กัดไว้ ก็ลักษณะเขาก็จะเป็นทรงกรวยแบบนี้ค่ะทุกคน